พี่เบียร์ตอนนี้มีคนอ้อนไว้จะเอาเพื่อนมาเล่นคีย์บอร์ดด้วย ก็ต้องดูดิว่าเก่งไม่เก่งนะไม่ใช่เอาเพื่อนหนูจะต้องเอาเพื่อนหนูอย่างเดียวเลย
หนูฝึกอยู่
ฝึกอยู่ฝึกอยู่ฝึกอยู่ตัวเองก็เก่งหรือยังเนี่ยแล้วจะเอาเพื่อนตัวเองมาเล่น อยากได้ใครนะอยากได้ใคร
แป้ง
แป้ง แล้วถ้าครูเอาคนอื่นมาโกรธไหม ไม่ได้โกรธไม่ได้ อ่ะโฆษณาเสื้อให้หน่อย เสื้ออินดี้วิทยานะคะ
<laughs>
3 2 1
เสื้ออินดี้เลย
เสื้ออินดี้วิทยานะคะ
เสื้ออินดี้วิทยานะคะ
ตัวละ250 บาท
ตัวละ250 บาทค่ะ
สนใจ inbox เลยค่ะ
สนใจ inbox เลยค่ะ
สั่งเลยค่ะสั่งเลย
สั่งเลยค่ะสั่งเลย
นี่อันนี้เด็กเขาคิดเองนะครับครูไม่ได้บอกนะครับ <laughs> เสื้อยังอยู่ครับผมเสื้อยังอยู่นะท่านที่สนใจเสื้อนะครับนะก็ สั่งได้เลยนะครับเสื้อนี้ยังไม่ได้จัดส่งนะครับอาจจะไม่มีไซส์นะครับนะเสื้อของเราก็มีเสื้อเบอร์ S ตอนนี้เบอร์ S เกลี้ยงแล้ว เบอร์ S เบอร์ M เบอร์ L เบอร์ XL เบอร์ 2XL แล้วก็เบอร์ 3XL แล้วก็มีอีกอันก็เป็นเบอร์ 5XL เบอร์ 5XL 4XL ไม่มีนะครับเพราะว่าทางร้านเขาตัดแบบ 3XL กับ 5XL มันใกล้กันเกินเขาก็เลยไม่ได้ทำ 4XL ให้นะครับ นะก็เป็นเสื้อสำเร็จนี่แหละแต่ว่าเราเอามาสกรีนเองนะครับราคามันก็เลยไม่แรงมากนะครับแต่ถ้าเป็นเนี่ยเสื้อประจำปีของเราแบบเนี้ยเนี่ยสีชมพูแบบนี้อันนี้จะแพงนะต้นทุนก็200กว่าบาทแล้วนะครับเพราะฉะนั้นเราก็จะขายแพง ปกกาปกปลาปุก ขายแพงกว่าปกตินะครับผมนะก็เข้าไปดูรูปได้นะครับตอนนี้คุณหมูไม่คลี่นะเพราะว่าเดี๋ยวมันจะ ต้องพับมาอีกนะครับพอเราพับเข้าไปไม่เหมือนเดี๋ยวพี่น้อง FC ที่ได้ของไปก็อาจจะบอกว่าเราเอามาใส่หรือเปล่าอะไรเงี้ย นะขออนุญาตไม่เปิดนะครับ มี3สีครับผมสีเลือดหมู สีม่วงแล้วก็
สีม่วง สีน้ำเงิน
สีน้ำเงินครับผม เปิดดูได้ไล่ดูได้นะครับที่หน้าเพจเรานะคุณหมูก็ให้นางแบบเขาถ่ายไว้เรียบร้อยนะครับผม นะโอเคไปกินข้าวได้ เย่ วันนี้ออกงานดุริยางค์กันนะแล้วก็ ทุกคนก็ไปกินข้าวกันอยู่นะครับ อะไรครับมีอะไรครับ
ลืมหยิบช้อนครับ
เฮ้ยเขาต้องใช้ช้อนเหรอเป็นข้าวกล่อง
มันมีช้อน
เขากินข้าวกล่องในกล่องมีข้าว
มีช้อนไหม
แต่มีช้อนไหม
มี ข้าวกล่องอะไรไม่มีช้อน
ก็มันข้าวในกล่องมันไม่มีหรอกข้าวกล่องมันมีช้อน
เอาไป กินข้าวกินข้าว หลักดูบอกไม่ให้เขาเอาช้อน <laughs> ตัวเองรักไปก่อนเพื่อนเลย เฮ้ยฝนใครกินให้เราหมดอ่ะ เฮ้ย
เฮ้ยหายไปไง
อุตส่าห์ด่าพี่ออม เดี๋ยว
วัด
ใครกินโดยไม่รับอนุญาตเนี่ยไอเบียร์
เกลี้ยงเลย
ใคร
กู
บอกมา
ไอ้นุช
ไอโน้ต
กับไอ้ก้าวครับครู
ไอเก้า
ออกอีกแกะตัวนี้อีกแกะสองตัวนี้อีกแกะ
ไอสองตัวนี้อีกแล้ว โอ้โหไอห้าเอ้ย